สวัสดีครับ วันนี้ผม มีคำถามครับ ซึ่งไม่รู้ว่าจะมีใคร เกิดคำถามแบบนี้เหมือนผมหรือเปล่าว่า เวลาที่เราไปร้านสะดวกซื้อแล้วก็ไปซื้ออาหารแปรรูปอาหารสำเร็จรูปทั้งหลายเนี่ย มันปลอดภัยจากโควิดไหม เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าโควิดมันก็อยู่บนผิวสัมผัสในกระป๋องหรืออะไรอย่างนี้ได้เยอะแยะไปหมดเลยแล้ว บนอาหารเรามันสามารถอยู่ตรงนั้นได้ไหม แล้วทางด้านของโรงงานเองหรือว่าห้องปฏิบัติการเนี่ยเขามีขั้นตอนในการจัดการกับความสะอาดความปลอดภัยตรงนี้กันยังไง วันนี้ครับก็เลยจะพา ทุกคนมาฟัง spoil เกี่ยวกับเนื้อหาของ Thailand Lab Webinar ครั้งที่ 2 กัน ซึ่ง แน่นอนครับผมไม่ใช่คน spoil เองแน่นอนผมไม่สามารถพูดได้ ผมเองก็อยากรู้เหมือนกัน เดี๋ยวจะให้วิทยากรของเราเนี่ยมา spoil ให้ทุกคนฟังกันสั้นๆ นิดนึงแล้วกันนะครับ
เราจะได้พบกับการเลือกใช้สารฆ่าเชื้อที่เหมาะสมนะคะ ในห้องปฏิบัติการว่าเราจะจัดการในการทำความสะอาดแล้วก็ฆ่าเชื้อในห้องปฏิบัติการยังไง นอกจากนี้จะมีการเสริมว่าใช้สารฆ่าเชื้อหรือสารทำความสะอาดเหล่านั้นเนี่ยในอุตสาหกรรมอาหารได้ยังไงบ้าง หลาย ๆ ท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเราใช้ควอตซ์ดีหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ดี หรือแม้กระทั่งอิเล็กโทรไลต์ดีหรือเปล่าเนี่ยจะได้มาคุยกันนะคะ แล้วก็sharing กันว่าข้อมูลในปัจจุบันเนี่ยที่จะใช้ได้มีอะไรบ้าง หรือนำไปใช้กับไวรัสได้หรือเปล่านะคะ แล้วพบกันค่ะ
การตรวจติดตามสิ่งแวดล้อมหรือ environmental monitoring ซึ่งเป็นการตรวจติดตามสุขลักษณะของโรงงานผลิตอาหารจำเป็นที่จะต้องเป็นกิจกรรมที่จำเป็นจะต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างความมั่นใจว่ากระบวนการทำความสะอาดและการฆ่าเชื้อนั้นเป็นไปตามที่วางแผนไว้เพื่อให้มั่นใจว่า สถานที่ผลิตอาหารนั้นมีความสะอาดและก็ส่งผลต่อความปลอดภัยของอาหาร และนับตั้งแต่ปี 2019 จนถึงปัจจุบันที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้ ผู้ประกอบการหลายแห่งรวมถึงผู้บริโภคมีความวิตกกังวลว่า SARS-CoV อาจจะปนเปื้อนสู่อาหารได้ ด้วยเหตุนี้ผู้ประกอบการอาหารในธุรกิจอาหารบางประเภท จึงได้เพิ่มมาตรการการตรวจติดตามสิ่งแวดล้อมและการตรวจติดตามเชื้อ SARS-CoV-2 ในสิ่งแวดล้อม
โอเค พอแล้วไม่ให้ฟังแล้วนะครับ เดี๋ยวไม่ยอมไปดูตัวเต็มกัน ก็เดี๋ยวยังไงนะฮะ เดี๋ยวเจอกันวันที่ 17 มิถุนายนนี้นะครับ ชื่อว่างาน Thailand Lab Webinar ครั้งที่ 2 นะครับ ก็เดี๋ยวจะแนบลิงก์ด้านล่างไว้ให้เป็นลิงก์ลงทะเบียนเพื่อการรับชม webinar ตัวเต็มนะครับ แล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันวันที่ 17 นี้นะฮะ ขอบคุณครับ